มา เสียงดังเสียงค่อยๆน่าเปิดมันคลิปอยู่ อืม เอามา
ข้างหน้าเหรอ
อืม
เดี๋ยวใส่กัน
อืม ดึงออกไป เอาผืนเดียวซื้อออกเบิดบน แค่ผืนเดียวก่อน
ยัง
เอามาเลยเนาะข้างหัวมันอยู่ข้างยาหน้าอันนี้เอาขึ้นทั้งทั้งอันตีนมันน้ำบักไอ้นะ อืม
นี่
อืม อืมเอามา อืม อืม มันเป็นผ้าผ้าย่นเอาไป
โอ้ ผ่าบาง
อืม ก็สวยอยู่ มีสี่สี สีทอง สีเขียว สีฟ้า สีขาว ทำม่านเวลาทำบุญ ตั้งกองบุญหาพ่ออยู่บ้าน <coughs> ก็จะมี พอดีเรามีแนวซุก เออ ไปทางใส่แล้วมันแตกเด้อ
จำ
<laughs> โอ้ยไปว่าแตกซ้ำบัดนี้
นี่เนาะสามสิบห้าอยู่นี่เนาะ
อืมอืม
ทีนี้ครับเราอยู่ประมาณเนี่ยพอสักครู่
บ่
พออ่างล้างหน้าลุงว่าอยู่หันมาเอาเนาะ
อืม
อ่างล้างหน้า สามสิบห้าเซน
เอามาทางสีบ่ใกล้นั่นโพดบ่ใกล้ท่อประปาตัวนั่นโพด
ลุงว่าติดตัวไหมด้วยนะว่าติดตัวร้อยยังไงวะว่าติดตัว
เงายังบ่ได้ต่อ หืม
บอก
ขึ้นที่
ถามเราถามเราให้เราอัน
ที่ว่างล้างหน้าไว้นี่
ถามเราไหมให้มันเดินจังไรบอกว่าเราไปเรา
หืม
ธรรมดาชักโครกอยู่แล้วธรรมดาเขาก็จะเบิ้งอยู่ที่เดียว
รถไหม แม่นต้องให้มันอยู่เฉ
หืม
ชักโครก
สักโคกน่ะล้างละอ่างล้างหน้าล้างมือต้องให้มันอยู่พี่บ่งับน้ำมันจะอยู่นี่นะยะอันนี้แล้วเพราะว่า
อืม เออเออ เออเออ เออปรับไปก็ได้ดอกอืมอืมอืม
เออแล้วเพราะว่าให้อัน
อืม
โอ้ยากเนาะ
สักโคกอยู่นี่บะมันแม่นบ่อ่างล้างหน้ามันอยู่นี่เอา
อืม อืม
สามสิบห้าสามสิบห้า
มันแม่นบ่ต้องอยู่พี่แม่
อืม
ผมรู้ผมรู้
อืม
อันนี้อ่างล้างหน้าอันนี้ก็อาบน้ำซะเนาะก็ใครอยู่มันบ่ล่ะสักโคกต้องอยู่เจ
อืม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  อืม
อันนี้สี่สิบห้า
อืม
อืม
เอามุมนั่นก็ได้ดอกสัก
โอเค
จ้า
ครู่
เดี๋ยวเราสิว่าเปลี่ยนนะเปลี่ยนแผนเราอีก
อืมบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก <laughs> ต้องตามใจเจ้าของเฮือน <laughs> ปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่
จ้าอันนี้มันต้องอยุเจไหม
อืม
เอามานี่เขาก็มาล้างหน้าแปรงฟันเนาะอันนี้ก็อาบน้ำซะนะ
อืม อืมอืม
พอดีแล้วอยู่ไหนเนาะ
อืม
อืมพอดี เดี๋ยวเข้าเจมันเดี๋ยวประมาณ
จะคุดแล้ววะเนี่ย
อืม
พูดเลยจัดการเลย
อืม มุมนั่นก็ได้บ่จำเป็นต้องมากระแสะกระซังเอาขุดลงหันสิบ่พออันท่อประปาบ่
<laughs> ญาติยาบ่ ค่อยๆได้
สร้าง
ค่อยแล้วครับ
เออ คุยเบาๆเด้อ ต้องเตือนกันเด้ อุทาหรณ์กันไว้เด้บัดนี้
อยู่
ยังบ่ได้ต่อระบบใหม่ เดี๋ยวสร้างเตี้ยบ่มีน้ำประปาอาบนะ
โอ้ยเช็ดเอา
อืม
ต้องวางให้ถูกวิธี
อืม
อืมก็ไปอยู่เจียนะ
อีหยัง
ก็ไปเราไหนเราฝรั่ง
เออหั่นละระวังซื่อๆบอกให้ระวังซื่อๆ <laughs> หากบ่ฮู้ว่าอยู่แถวใด
พูดไป
อืม อืม อืม
โอ้ยแห้งอันล้างลงง่ายเหรอในห้องบดแห้งบดประหยัดน้ำแล้วเนาะอันนี้นะ
มันจ่อ
อืม
เพราะว่ามันติดอะนะจวกรถละ <laughs> บ่ต้องเปลืองน้ำหลายเดี๋ยวทอประปาเท่า
อืม อืม ยัง
อืม
สีฟ้าเด้
แม่นบ่
มัน
สีขาวบ่แม่น อืมช่างค้นหาทรัพย์สมบัติ
ครับ
อันยังเว้าให้ลุงฟังอยู่เด้อย่าบอกว่าเฮ็ดงานแล้วหรือว่าเงินมุโตอยู่ในห้องน้ำอยู่ในกองขี้ <laughs> บอกให้
อืม
อืมอืม
ลุงฟังมันแม่ไว้มีเบิร์ดได้ลุงไว้ว่าบ่เทื่องานแล้วหรือว่าเงินมุโตอยู่กองขี้หั่นล่ะบอกว่าโอ๊ย
อืม
มองเหม็นๆนั่นล่ะว่าว่าเว้าไปทั่วทีทั่วเด่น เฮ็ดงานให้แล้วล่ะลูก
น้าโต้เด้ลูกชายใหญ่ผู้รับเหมาเพิ่นเว้ากับแม่ว่า เพิ่นกับอันหัวหน้าน่ะถูกอันโกงค่าแรงล้านหนึ่ง เขาละนี้ลงไปอยู่ภาคใต้ผู้โกงนะ คันสิฟ้องผัดทนายผัดสิเอา แสนเจ็ดค่าทนายบ่มีเงิน
ลุงว่าแค่รุ่นนี้
เลยบอกอันนี้เลย
หลายพุ่นเนาะแสนเจ็ดเนาะ
เจ้ามาหาเราเมื่อกี้นะเรา
บ่มีเงินนี่แหละ เฮ้อมันยังบัดนี้เพิ่นฆ่าละบัดนี้ พออีนางฆ่าละบัดนี้มันอันทอยาวโพดบ่
ได้บ่ล่ะ
ดึงออกซอยลาวแหน่
ตีเอาค้อนตีเอาค้อนตี
อืมเอาผ้าต้อต้อออก
เตาะเตาะเตาะ แม่